สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกท่านค่ะ มีใครคิดถึงเจ้าบุษเนื้อเยื่อฟูลมินท์ต้นแรก ของเรต้นนี้บ้างหรือเปล่านะ หรือว่าลืมกันไปแล้วคะทุกคน ตอนนี้นะคะเขามาอยู่กับเรจะครบ 2 เดือนแล้วนะ เพราะว่าเรรับเขามาเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ 24 กันยาเนาะ อีกแค่ 5 วันนะคะ ก็จะครบ 60 วันนะคะ ก็เรก็ตีเป็น 2 เดือนนะคะ ก็ วันนี้นะคะเรจะถือว่าเป็นคลิปอัปเดตการเจริญเติบโตของเขานะคะ ครบ 2 เดือนนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับใครที่สนใจกำลังตัดสินใจที่จะเลี้ยงบุษเนื้อเยื่ออยู่นะคะ เรก็อยากให้ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เร จะสรุปการดูแลแบบคร่าวๆ แล้วก็การ แก้ปัญหานะคะ เมื่อเราเจอปัญหานะคะ เวลาเลี้ยงบุษเนื้อเยื่อมาให้ทุกคนดูในคลิปนี้นะคะ พร้อมการเจริญเติบโตนะคะ ทุกคนค่ะก็อยากให้ดูให้จบนะ เบื้องต้นเราไปดูวันที่เรรับเข้ามาวันแรกนะคะว่าเขาเป็นยังไงนะ หลังจากที่เรได้รับเข้ามานะคะ วันแรกเลยก็ให้เขาพักฟื้นนะคะ อยู่ในถุงอบแบบนี้ 1 คืนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเรก็มาทำการเปลี่ยนวัสดุปลูกของเขาค่ะ เนื่องจากว่ามันมีดราม่าเยอะนะคะว่าบุษเนื้อเยื่อจะมีปัญหาเรื่องรากนะคะ เรก็อยากรู้ว่าบุษเนื้อเยื่อที่เรรับมานะคะ ซึ่งบุษเนื้อเยื่อฟูลมินท์ตัวนี้เรก็รับมาในราคาพันนิดๆนะคะ ทุกคนคะ เรอยากให้ทุกคนนะคะสังเกตนะคะ ความโตและก็ลักษณะใบของเขาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตตอน ใบตอนล่าสุดว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะคะ ทุกคนหลังจากที่รับมานะคะ เรก็มาเช็ครากก่อนเลยนะคะ ด้วยความสงสัยนะคะ เรก็อยากรู้ว่าต้นโตประมาณนี้นะคะ ลักษณะการเกิดรากจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วเรก็จะได้เปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขาด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูรากนะคะ ซึ่งในบุษเนื้อเยื่อเขาก็จะมีดราม่าว่าจะไม่ค่อยมีรากนะคะ ในต้นที่เรได้รับมาก็ถือว่ามีรากในระดับหนึ่งนะคะ เรก็ถือโอกาสเช็คนะคะ เรก็ รากที่เป็นสีน้ำตาล เรก็จะจับดูถ้ามันเปื่อยเรก็จะดึงออกเลยนะคะ เรก็ไม่อยากมีปัญหา การดึงรากออกก็ไม่เป็นไรนะคะ มันทำให้เซลล์ใหม่เขาพัฒนานะคะ เดี๋ยวเขาก็เจริญมานะคะ ในส่วนของวัสดุปลูกที่เรใช้นะคะ ใครสนใจไปตามดูได้ใน playlist ของเสน่ห์จันทร์บุษราคัมเนื้อเยื่อนะคะ เรก็ทำและก็บอกไว้ทุกขั้นตอนเลยนะคะ ทุกคน วัสดุปลูกบุษเนื้อเยื่อที่เรใช้นะคะ เรก็จะเน้นที่ความโปร่งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูแลที่เรดูแลน้องบุษเนื้อเยื่อฟูลมินท์ต้นนี้กันนะคะ ทุกคน การดูแลบุษเนื้อเยื่อฟูลมินท์ ต้นนี้นะคะ ก็ ถือว่าสำหรับเรนะคะเรว่าเขาเลี้ยงง่ายกว่าที่เรคิดเยอะเลยค่ะ หลังจากเปลี่ยนวัสดุปลูกไปนะคะ เรก็จะเช็ค หนึ่งเลยก็คือเช็ควัสดุปลูกให้มีความชื้นที่เหมาะสมนะคะ ถ้าเขาแห้งนะคะเรก็จะรดน้ำที่ผสมวิตามินเร่งรากนะคะ ทุกคนคะ แล้วปัญหาที่เรพบนะคะ ทุกคนเห็นใบแหว่งๆนั้นไหมคะทุกคน คือใบแหว่งๆเนี่ยนะคะ มันเป็นตั้งแต่ตอนที่เรได้รับมานะคะ ถ้าใครสังเกต แล้วความแหว่งของใบก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จาก 1 ใบเป็น 2 ใบ จาก 2 ใบเป็น 3 ใบนะคะ แล้ววิธีแก้ไขของเรนะคะ เรก็ทดลองใช้น้ำหมักกระเทียมนะคะ ทุกคน ซึ่งน้ำหมักกระเทียมนะคะเขาก็จะมีคุณสมบัติที่ คือถ้ามันโดนแมลงหรือโดนหนอนนะจะเกิดความอะไรนะ ความแสบร้อนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือกลิ่นของเขานะคะ กลิ่นของเขาก็จะทำให้แมลงไม่ชอบนะคะ เรทดลองฉีดดูนะคะ ทุกคน เรก็จะฉีดนะคะ ทั้งหน้าใบหลังใบนะคะ แล้วก็ วัสดุเพาะนะคะ วัสดุปลูกที่เป็นสเฟกนัมมอสแล้วก็ดินปลูกนะคะ ก็ฉีดลงไปให้ทั่วนะคะ ทุกคน แล้วผลที่ได้รับก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ โดยส่วนตัวแล้วที่เรใช้ได้ผลนะคะ แล้วบุญเนื้อเยื่อของเราก็ไม่มีปัญหาจากน้ำหมักกระเทียมนะคะ ทุกคนค่ะ จะใช้น้ำหมักกระเทียม แต่ว่ามันมีอีกสูตรหนึ่งก็คือใช้ น้ำหมักพวกหัวหอมนะคะ หัวหอมแขกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หัวหอมแขก หัวหอมแดง แต่วิธีนั้นเรยังไม่ได้ลองใช้นะคะ แต่ว่าน้ำหมักกระเทียมที่เรใช้ถือว่าได้ผลค่ะทุกคนค่ะ และเรนะคะก็บำรุงเขาด้วยปุ๋ยปักญี่ปุ่น หรือว่าปุ๋ยหมักญี่ปุ่นที่ใช้แบบปักนะคะ เรใช้สูตรสีเหลืองค่ะทุกคนเป็นการเร่งการเจริญเติบโตนะคะ ปุ๋ยหมักญี่ปุ่นหรือปุ๋ยปักญี่ปุ่นนี่นะคะ ก็หลักการทำงานของกรดฟูลวิกก็คือทำให้ต้นไม้สามารถ ดูดซึมอาหารนะคะ จากวัสดุปลูกได้ดีแบบยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เขาพอต้นไม้เขาได้รับสารอาหารเยอะการเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นรากหรือลำต้นหรือใบก็จะเร็วขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเร่งใบเร่งการเจริญเติบโตนะคะ ซึ่งอันนี้ เรใช้หลังจากเปลี่ยนวัสดุปลูกไปประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ ทุกคนในบุตรเนื้อเยื่อฟูมินของเรนะคะ ในต้นนี้ที่เรดูแลนะคะ ก็คือตอนเรได้รับมาผู้ขายบอกว่าไม่จำเป็นต้องอบนะคะ เรก็นำมาเรก็อบเขาประมาณ 2 วันมั้งคะ เรก็ให้เลี้ยงในสภาพแวดล้อมปกติเลย แล้วเรก็เน้นให้เขาได้รับแสงแดดนะคะ ทุกคนคะ คือ เรไม่ได้เลี้ยงไฟนะคะ เรให้เขาได้รับแดดโดยเริ่มให้เขาได้รับแดดแบบจาก30 นาที 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นเรก็ให้เขาลองรับแดด ครึ่งวันแล้วก็1 วันเต็มนะคะ ทุกคน อันนี้คือหลังจากที่เราเปลี่ยนวัสดุปลูกไป 1 สัปดาห์นะคะ เขาจะมีใบใหม่คลี่มานะคะ เต็มๆเลย 1 ใบนะคะ ถ้าใครสังเกตนะคะ ทุกคน หลังจากที่เรเปลี่ยนวัสดุปลูกนะคะ เปลี่ยนดินปลูกไปนะคะ ในสัปดาห์ที่2เรก็ใส่ปุ๋ยละลายช้านะคะ ปุ๋ยละลายช้าจะมีธาตุอาหารหลักนะคะ NPK นะคะ ก็เขามีอายุนะคะ เราสามารถใช้ได้ 4 เดือนครั้งหรือว่า 2 เดือนก็ครั้งก็ได้นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แต่แค่ให้ต่อเนื่องนะคะ ในปุ๋ยละลายช้าของเรเป็นสูตร 16-16 นะที่เรใช้นะคะ แล้วก็มีโพลิเมอร์ที่เคลือบไว้นะคะ ซึ่งเขาโดนรากก็ไม่มีปัญหานะคะ เรก็จะใส่ไปประมาณนิดหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วในใบแหว่งๆนั้นนะคะ เรก็ตัดทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ใครนะคะที่เลี้ยงบุษเนื้อเยื่อแล้วใบมีปัญหานะคะ ก็สามารถตัดใบออกได้นะคะ ทุกคนค่ะ เรามาดูระยะเวลาการแทงหลอดใบใหม่จนถึงการคลี่ใบนะคะ ทุกคนค่ะ ในวันเสาร์นะคะ เขามีการแทงหลอดใบใหม่มาประมาณนี้นะคะ ทุกคน แล้วในวันพฤหัสนะคะ ทุกคนคะ เขาก็จะมีการคลี่ใบมาที่แบบเหมือนจะเต็มใบแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็กางแบบสุดๆเลยนะคะ เต็มใบเลยนะคะ คลี่ใบแบบสุดๆเมื่อวันศุกร์นะคะ แล้วในเช้าวันจันทร์นะคะ ทุกคนที่เรกำลังจะเอาเขามารับแดดนะคะ เรก็สังเกตเห็นนะคะว่าเขาแทงหลอดใบใหม่มาแบบ คือน่าจะแทงมาสักพักแล้วล่ะ เพราะว่าความยาวของหลอดใบก็มีประมาณหนึ่งแล้วนะนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วนะคะอันนี้ก็คือในวันศุกร์นะคะ ใบที่เขาเป็นหลอดใบเมื่อวันจันทร์นะคะ เขาก็คลี่มาเต็มใบแล้วค่ะทุกคนค่ะ ในวันนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะ เรก็นำเขามารับแดดนะคะ วันนี้เรถ่ายอัปเดตให้ทุกคนดูใน วันจันทร์ที่ 19 กันยานะคะ ทุกคน วันนี้นะคะเขามีใบใหม่ที่คลี่สมบูรณ์มา 4 ใบเลยนะคะ ทุกคน ถ้าใครอัปเดตตามเรมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ
และนี่ก็คือการอัปเดตบุษเนื้อเยื่อนะคะ แล้วก็การเจริญเติบโตของบุษเนื้อเยื่อฟูลมินท์ของเรนะคะ หลังจากที่เรซื้อเข้ามาได้ประมาณ 2 เดือนนะคะ ก็ประมาณนี้เหมือนที่เรเล่าให้ฟังในคลิปนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งการเปิดใบใหม่ของเขามาทำให้เร คือคนเลี้ยงต้นไม้นะคะ ก็จะลุ้นทุกใบที่เขาเปิดออกมานะ คือเนี่ยเห็นไหมมันจะได้ลุ้นแล้ว มันก็จะมีแบบ คือเราก็จะมีความสุขทุกครั้งนะคะ ที่เขาเปิดใบใหม่มาให้เราแบบสวยๆนะคะ ทุกคนดูใบล่าสุดสีสวยเนาะ อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เลี้ยงค่อนข้างจะง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคน คือเรเน้นให้เขาเกิดรากเร็วๆนะ ไม่ว่าจะบำรุงอะไรก็จะเน้นบำรุงรากนะคะ เพราะว่า บุญเนื้อเยื่อนะคะ คือสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องทำให้เขารีบมีรากนะคะ พอเขามีรากเขาดูดสารอาหารได้เขาก็จะแข็งแรงนะทุกคนนะ เรก็ใช้วิธีอย่างนั้นเลยนะคะเรก็เลยพยายามที่ให้เขาเจอแสงเยอะๆตอนนี้ปัญหาที่เจอนะคะก็คืออันนี้คือลักษณะของใบช้ำน้ำนะคะทุกคนใบช้ำน้ำเนี่ยเราก็ต้องตัดทิ้งนะคะไม่งั้นนะคะเขาก็อาจจะเน่าลามไปถึงตอตรงนี้ได้นะคะทุกคนค่ะเลยมาอัปเดตให้ทุกคนดูก่อนว่าเขามีสีใบแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดออกนะคะทุกคนซึ่งเรจะบอกว่าเรแทบไม่ได้รดน้ำเลยนะแต่ว่าเรไว้ในชายคาหน้าบ้านก็จะมีฝนสาดเนาะฝนก็จะตกหนักๆหน่อยนะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าสแฟกนัมมอสมีความชื้นไปโดนใบแล้วก็ใบเขาก็จะแช่กับสแฟกนัมมอสไว้นานมากอย่างนี้ค่ะ เขาก็เลยอาจจะเกิดการช้ำน้ำได้นะคะ เรก็จะตัดนะทุกคนนะเรก็ไม่ไว้นะณตอนแรกนะถ้าทุกคนสังเกตที่เรบ่นๆนะคะว่าทำไมเขาจะออกสีมาแล้วแบบเป็นสีที่เป็นสีขาวอย่างนี้เนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่ฝนตกบ่อยๆเลยนะฝนตกแบบทุกวันแล้วเลยก็ไม่ได้เอามาตากแดดนะคะประมาณ1 สัปดาห์ได้มั้งคะทุกคนค่ะแล้วดูสิใบเขาสวยมากเลยเรไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเขาไม่เจอแดดจัดหรือเปล่านะคะเนี่ยคือใบที่กลางล่าสุดนะคะทุกคน เขาจะออกเป็นสีมิ้นท์แล้วนะ เนี่ยนะคะ ดูตรงเส้นใบและกระดูกใบของเขานะคะ จะเป็นสีแบบเขียวๆนะทุกคนนะ นี่ใบล่าสุดเนี่ยใบเริ่มใหญ่แล้วนะทุกคน อันนี้คือหลอดใหม่ที่เพิ่งแทงออกมาค่ะ เพราะว่าเขาก็เกิดหลอดใบใหม่มาอยู่ก็ได้2 เดือนนะคะนี่ดู การเปลี่ยนแปลงนะคะก็โตประมาณนี้ค่ะ เป็นกำลังใจนะคะเรพยายามอัปเดตบุญนี้ที่เรเลี้ยงให้ทุกคนดูนะคะเพราะว่า ใครที่กำลังคิดว่าอยากเลี้ยงบุตรเนื้อเยื่อนะคะสำหรับสายงบน้อยนะคะ ก็สำหรับเรคือเรเข้าใจความรู้สึกเลยนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าบุตรเนื้อเยื่อที่เลี้ยงมา โตขึ้นจะเป็นอย่างไรและวิธีการเลี้ยงยากหรือว่าง่ายยังไงนะคะเรก็จะพยายามอัปเดตบุตรเนื้อเยื่อที่เรเลี้ยงเองนะคะแล้วก็ทดลองเองนะคะปัญหาเจออะไรบ้างเลยก็อยากมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะทุกคนแล้วโตขึ้นเขาจะด่างจะสวยไหมเนี่ยเราต้องมาลุ้นไปด้วยกันนะคะเพราะว่าเรก็เพิ่งเริ่มเลี้ยงเหมือนกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้เรด้วยนะคะทุกคนค่ะ และเรก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ มิตรรักและทุกทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาดูคลิปนะคะที่กำลังตัดสินใจจะเลี้ยงบุตรเนื้อเยื่อนะคะทุกคนค่ะ ตัดสินใจดีๆนะคะเลือกร้านดีๆซื้อมาก็ขอให้แบบไม้ที่เลือกตรงปกตรงใจนะคะด่างทุกใบนะคะที่เปิดมานะคะคลิปนี้เรต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วจริงๆนะทุกคนนะ ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่นะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเลี้ยงไม้ค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ